ออครับใหม่ส่งนนะไม่ใช้เขากระจายในล็อกไลน์ภาคเสียงวิดีโอนะครับเนาะอันนั้นก็รัาง่ายๆก็อัดเสียงนะครับเพราะเาไทยวิดีโอดังทีมซึ่งว่าเสียงโน้มมันแห้งหรือก็มันบวชเราลัดจอมว่าจจะในมันบวชเลยินลีนี่ก็บวชย่ำมือหอมแล้วไมโครโฟนว่าซ้อมในก็เขาถ่ายมาเป็นวิดีโอเขามาอยู่ดีครองเขาย่อขึ้นมาถึงดีครองเขาย่อขึ้นมาถึงดีขึ้นาะย่อในเขาใครลัดเสียงมันว่าจจะในครัเนาะเขาดี headset หื้อใน มันก็เฮ็ดหลายหลายตียๆๆๆะะยกันาดหนอก็การเข้าดีมาเฮ็ดนีิก็ไม่ได้เข้าดีมาเฮ็ดนีิในอร์ดิคดกขนานะเขาก็เข้ากว่าเนอร์ดิคดเขาเนี่ยพอเข้ามาในอร์ดิคเขาในย่อนี่มาติีคังอับ,บองนังเดินในขนาดแต่นครับมันได้เวียนเสื้อไนขึ้นมากขนาดในกว่าดีดังเดินในะขนาดก็แม่เขาก็ขึ้นมาลึกวิดีโอะะอันเขาดีเฮ็ดในขนาดอันเข้าดีเฮ็ดขนนะ เขาได้มาเลิกเป็นปีอยู่เขา,า,าอันอันไหนนี่คณะปอยยาว์นะเขาขึ้นมาเตะอันเลี้ยงเลี้ยงด้ในคณะถัดไปนะครับพอมาถึงดีเนี้ยนะเขาก็มาเตกอ่าหางตั้งแต่ในคณะอันนีลิกสอนจีไว้ในคณะ ยขาก็ไดกว่าตีหางเสียงเลยขนานะ,ะนะปอมาดีในเนี่ยเขาก็ขึ้นมาเน็กตั้งแต่ในหขนาดอัดเสียงเลยขนาะดะนะ่ะหางแม็กในขนะ,ะนะเน็กเขาก็าดีในน,ใน,ะนะในขนะเขาแค่อัดเสียงเสีเลยสีเลยเนี่ยเขาก็อัดไรขะนาะดอันในคราวดี่มาเฮให้จำด้วยคขนาะดอันนี้สังเกตว่าเขาถ่ายวิด,ดีโอมามันมีเสียงลมเสียงสังเป็นจ่มข่าวในก็เขาก็มา เน็ตแปดอันเป็นหางอามันคิดในคณะให้มันเป็นอย่าให้มันอามันคิดคณะเสมยต้นฉบับในคณะเสียงวิดีโอเขาถ่ายมาเองค่ะเขาก็มันเน็ตอยากให้มันมีอามันคิดในคณะเน็ตตีในก็มันในคณะพอเป็นเสียงแล้วในมันจะมีเสียงเขาได้ฟรีเน็ตก็คณะเด็กค่ะในคณะเต็มเินเสียงลุ่มอีสังค์คณะเดียวก็ไม่หอมเลยมาอัดเสียงค่ะเขาได้รัดปอดๆเลยคนะรัดง่ายๆครับ หมาสุนค่าเมื่อแน่ข่าวมาเห็ดนี่ลอกลายภาคเสียงในดิจิตต์พอเขาเด็กกึศในเขาเขาก็เนียดกึศที่ในขะนะอย่าบ่าเขาดีขึ้นนี้ลัดแทงในก็ขึ้นนี้ไถแทงขึ้นนี้อัดเสียงเขาแทงในก็ขึ้นไม่เนียกดกิีในขะนะเขาเดอถอมได้ตีอันเขาวรับมันเมื่อไงขะนะไปถอมเลยครับต้องดีเสียงดีขะนะหมาสุนค่าเมื่อแน่ข่าวนะม,มาเห็ดนี่ลอกลายภาคเสียงในดิจิตต์ ก็เดมีมกายนะสเสียเขาเหดยาอว่นไเขาคนเี้กตั้งใจนะฮะเสร็จสิ้นนะคนอเขาเี็ยตีมือกยย่อเนเด็กขึ้นมามีนันนะครับพอมามีนานนยย่อนก็ไม่เขาขึ้นมาเนี้ยตีเสียงหังงเสียงตั้งใจนะครันะไผ่กว่านะครับปอขึ้นมาเส่องในคณะคะเสียงเขาใครด่านฮือในคนะใครด่านหรใคร่เตรียมเตรมสองปากไหนมันก็แข็ง เป็นซูนไหนเะฉนั้นนะครับปวงเตรียมสองปักในเสียงมันดีปัันแห้งเสียงดีลาแห้งขนาเสียงเฮาหลันมาแกียงขนมันเดือแห้งยักมันเดือะไรเงินเสียงลีในคขนาดปอยอในขึ้นเน็ตบันทึกตั้งแต่นี้ค่ะเขาได้มาผูเน็ตได้ก่อขนาว่าต้องเสียงมันแห้งเลยนะใบซุนค่าเมื่อในเขามาเฮ็ดในหลอกลายภาคเสียงในดิกด็อกก่โมก็ได้ขนาดสังเกตว่าเฮ็ดย่อในเขาก็ขึ้นเน็ตบันทึกตั้งเดือในขนาดตั้งเดือนะครับ อ่าพอมาถ,ถึงกันแล้วเนี่ยเขาก็สามารถต่างลงแล้วในคณะเสียงปิโยเขาอันเขาใส่มาอันเขาเลยอัดมากมือกันนั่งขณะเขาก็ขึ้นมาเน็ตกวดีตุ่มสีเลี้ยงแล้วไผ่กว่าใน,าาานคณะที่กวดีนะครับพอมาเน็ตดีแล้วเนี่ยเขาก็ขึ้นมีใส่ข้อความคณะ,ะอันเขาใค,ครใส่ขะข้อความคณะ,ะอันเขาใครใส่อ่าวะฮือวะฮือเนื้อเขาใส่กว่าคณะเน,น็ตอันในแฮชแท็กในคณะ เข okay, าายฮแท็กเื่องอื่นเขดีกว่าขนนะนะนะครับเพราะมีฮแท็กในมันเด็เมมากะนะสัวเสื้อเป็นลิกได้ในก็ขาวเด็เต็มนะนะครับนะสั่งเสื้อเป็นลิกได้ในก็มันเมีโโมข้อความเหมือนสงครามในตั้งหนำาั้งลายในะ,ะนะนะครัอ่าอันเปียนไถ่กว่ามันในมันเป็นกุ้นเซมันในขนาะกุ้นเซมันตั้งนำมันในะนาเพราะเขามา่อฮทกึกบนเร่งในในกุ้นก็ที่ันวิดีโอห้นำในขนาะอัน,นีนก้นเซ์มีกว่าเปดเหมือนไปขนาดเป็ดหมือนไปอันนี้ หนึ่งหมื่นปาอในหนึ่งซนบานเขานะเขาก็ลึกๆเสื้อดีนเบิ้นเื้อน้ำมันนเขานะ้าวดิมาซ้ำนเขาเหมือนสสวัสดีคาในสอในเขานะกว่าดีในนี่นนะปัวย่อดีในอะไรก็ไม่ปว่าเขาดีต่างลงหนือติต่อเขาเนก็เขาก็เตียกนไผ่กว่าในกว่าเขนะซังเจเข้าไปใครต่างแต่เร็วปอกเลยมาเขาสงใคยต่างเนื้อซ้ไรนเขานะเียกว่าไผ่ไส้นะออทีนี้มกกนอานั้นกสุดอย่าไบลิม กดไลค์กดแชร์บันช่องเขาเทียมขีพองคณะนะกดสืญญ่อว่าตัวในยูทูบเนี่ยก็อย่าไปลืมบ subscribe บันค่ะนะสืญญะ่อว่าตัวในเฟสบุ๊กเนี่ยก็อย่าไปลืม follow like and share ะนะขอข้ามืองขา